การที่ทุกคนมอบอำนาจให้นายกยอมเสียเสรีภาพเนี่ยก็หวังที่จะทำมากกว่านี้คือสิ่งที่อยากให้ทำคืออันนี้เป็นการซื้อเวลาทำยังไงจะทุ่ม งบประมาณทางผู้เชี่ยวชาญไปตรวจแล้วก็ที่ห่วงที่สุดคือ ต้องปฏิรูประบบราชทัณฑ์ ระบบราชทัณฑ์เราก็พิกลพิการเราเป็นประเทศที่คนประมาณ70ล้านคนเนี่ยเรามีนักโทษมากที่สุดในอาเซียน อินโดนีเซีย250ล้านยังนักโทษน้อยกว่าเราเลยเราแล้วก็ การไปขังอย่างนั้นถ้าเป็น ก็พังเลย คือสิ่งหนึ่งต้องให้กำลังใจนายกนะฮะคนที่มีอิทธิพลมากแม้แต่โฆษกก็เอาเป็นแพทย์นะวันนี้คนเชื่อหมอ คือแล้วก็นายกก็เดินถูกระดับหนึ่งตรงนี้แล้วแต่ว่าการที่ทุกคนมอบอำนาจให้นายกยอมเสียเสรีภาพเนี่ย ก็หวังที่จะทำมากกว่านี้คือสิ่งที่อยากให้ทำคืออันนี้เป็นการซื้อเวลาทำยังไงจะทุ่ม งบประมาณทางผู้เชี่ยวชาญไปตรวจ หรือไปเช็คคนว่าวันนี้เราดูจำนวนตัวเลขติดเชื้อเราไม่ใช่สำคัญเราเป็นห่วงคนกลุ่มนี้ถ้าเข้าไปรักษาถ้าไปรักษาเนี่ยหมอพยาบาลเตรียมไม่ได้เราต้องเตรียมการตรงนี้ อยากให้นายกลองรับฟัง คนที่อยู่ ที่อาชีพอื่นๆ ได้เขาสะท้อนปัญหาเพราะเขาต้องอยู่กับประชาชน24ชั่วโมงแล้วก็สิ่งหนึ่งก็คือ อะไรที่ วันนี้เมื่อเราสามารถทำได้ทุกอย่างเกือบทุกอย่างอยู่แล้วอะไรไม่จำเป็นก็ ต้องทำสกัดโรคร้ายนี้ก่อนนะถ้าทำได้อย่าเพิ่งไปคิดพัฒนาเศรษฐกิจเลยอย่างที่บอกเมื่อกี้เนี่ยคนกลัวตายยังไงเศรษฐกิจก็ยังไปไม่ได้แต่ว่าโอเคเราก็ต้องมีโครงสร้างพื้นฐานที่ทำไว้แต่ทำยังไงจะต้องเอาประชาชนไว้ก่อนนะครับ ต้องร่วมกันฟันฝ่า แล้วก็คงไม่ได้ฟังให้นายกฟังเราอ่ะประชาชนก็ต้องฟังท่านด้วย ว่าทำอะไรแต่ต้องอยู่บนเหตุผล นะต้องอยู่บนเหตุผลแล้วก็ วันนี้ท่านอย่าลืมนะครับ ประชาชนมีความรู้มากเลย และเรื่องการแพทย์นี้ แม้แต่แพทย์ไทยไม่พอเขาก็ศึกษาเมืองนอกนะอย่างอเมริกาเกิดขึ้นเยอะนะอเมริกาเพราะอะไรไหม อาจต้องยอมรับว่าเขาเป็นประเทศเสรีประชาธิปไตย เขาไม่เชื่อรัฐบาลเขาไม่เชื่อธรรมเขาบอกให้อยู่ก็ไม่อยู่เขาออกแต่วันนี้พอจะถึงกลัวตายเขาก็เริ่มมาเชื่อฟังแต่คนไทยวันนี้เชื่อฟังแต่เราไม่มั่นใจว่าสิ่งที่ บอกนั้นน่ะ บางอย่างนโยบายรัฐบาลซะเองทำให้เกิดมีปัญหาเช่น รัฐบาลบอกไม่ต้องการให้คนอยู่ใกล้ชิดกันแต่พอประกาศเป็นวันหยุด <laughs> คือท่านไม่เข้าใจอ่ะถ้าท่านได้สื่อสารที่ดีถ้าเรารับฟังหลายๆด้านก็จะดีขึ้น แต่เหนือสิ่งใดถึงแม้เราทำทุกวิถีทางแล้วเนี่ย มันอาจจะ ยัง เราไม่รู้เป็นทางสำเร็จไหมแต่ทางสำเร็จอันหนึ่งวันนี้ก็คืออยากจะเรียนไปที่พี่น้องประชาชนนะ คือคนที่จะต่อสู้กับโควิดเนี่ย คือพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนนะ เพราะวันนี้ทางการแพทย์ทางทฤษฎีต่อสู้กับโควิดได้อย่างเดียวก็คือ ภูมิคุ้มกัน ทำยังไงให้ทุกคนมีภูมิคุ้มกันนะฮะก็ขอให้กำลังใจทางรัฐบาลนะฮะ ขอให้กำลังใจโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ทางสาธารณสุขบุคลากรทางการแพทย์ โดยเฉพาะที่อยากจะพูดถึงก็คือที่อยู่แถวต่างจังหวัดอสม.ตามชนบทขอให้กำลังใจข้าราชการทุกคนโดยเฉพาะตำรวจทหารเนี่ย โควิดเนี่ย ไม่กลัวทหารนะโควิดไม่กลัวตำรวจนะไม่กลัวปืนนะไม่กลัวอะไรทั้งสิ้นนะ ท่านอย่าเข้าใจว่ากลัวท่านนะ พอเข้าไปเนี่ยท่านอาจจะเป็นคนที่ติดแล้วก็คนก็จะเกลียดแล้วก็ที่ห่วงที่สุดคือ ต้องปฏิรูประบบราชทัณฑ์ ระบบราชทัณฑ์เราก็พิกลพิการนะเราเป็นประเทศที่คนประมาณ70ล้านคนเนี่ยเรามีนักโทษมากที่สุดในอาเซียนนะ อินโดนีเซีย250ล้านยังนักโทษน้อยกว่าเราเลย เราก็ การไปขังอย่างนั้นถ้าเป็น ก็พังเลยคือเรายังมีหลายอย่างซึ่งถ้าไปตำหนิก็คงลำบากก็คงว่า ต้องมาร่วมกันหันหน้าคือหลังจากนี้ต้องมีการปฏิรูปทุกอย่างนะครับ